สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับอ่าวันนี้ก็มีอีกแล้วครับผมโอ้โหมีเยอะมากมีคำบอกตามตรงเลยว่าโปรเจคเตอร์เนี่ย ผมมีมากกว่า ยี่สิบ รุ่นแล้วมั้งตอนนี้นะครับที่อยู่ในมือนะฮะโอ้โหมันมีเยอะมากครับเยอะจริงๆวันนี้ก็ หยิบมารีวิวให้กันได้ชมแกะกล่องแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการออกไปรีวิวครั้งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างใช้พลังเยอะนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับก็ระหว่างนี้แล้วก็มาดูรีวิวแกะกล่องกันก่อนนะครับโอเค อยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะครับผมจะเป็น โปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับจากแบรนด์ จี ที อาร์ ครับดูกล่องเขาทำมาได้สวยงามหรูหรามากนะครับผมดู วิบวับยิบยับไปเลยนะครับผมกับตัวนี้ครับ GTR จี สามสิบห้า Max นะครับผมตัวนี้เป็น Max นะอ่า นะครับโอเคตัวนี้เป็น Max กล่องเขียวสวยงามนะครับผมอลังการมากเลยนะครับกล่องก็ทำออกมาดูดีนะครับผม อ่าตัวนี้จะพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับเดี๋ยวแกะกล่องก่อนเลยแล้วกัน ก้มหน้ากล้องหน่อยนะ โอเคโอ้ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโต๊ะละแต่โต๊ะที่แข็งๆมันก็ไม่ว่างสักทีนะครับก็แกะออกมาก็มี โฟมกันกระแทกนะครับผมเช่นเคยนะครับเอาลงไปก่อน แกะมาก็จะเจอนี่เลยครับโปรเจคเตอร์หนึ่งคู่แล้วก็ ป้ายชื่อของเขานะครับผมโอเคก็หยิบมาเลยนะครับไม่รีรอ ออกจากถุงเลยละกัน โอเคก้มหน้าลงหน่อยนะโอเคครับกับตัวนี้ครับ GTR จี สามสิบห้า Max นะครับผมเดี๋ยวเราจะเรียกว่า Max แล้วกันนะครับอ่ะเจ้า Max ตัวนี้เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับที่มีกำลังขับที่สูงมากก็คือ ห้าสิบห้าทับหกสิบห้า วัตต์เลยนะ อ่าเป็น ห้าสิบห้าทับหกสิบห้า นะครับผมก็คือให้กำลังวัตต์โคตรแรงนะครับถือว่าโคตรแรง ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตไม่ต้องสังเกตก็ได้ครับดูง่ายๆครับ ขยับตัวนี้ออกไปก่อน อ่ะเป็น เป็น background ไปนะครับอ่าตัวนี้เลนส์จะเป็น clear lens นะครับขนาดเลนส์ ผมว่าน่าจะเริ่มดูกันออกแล้วนะอันนี้คือสามนิ้วแท้แน่นอนนะครับสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้ว สามนิ้ว แก้ว <laughs> เป็นสามนิ้วแท้แน่นอนนะครับผมโอเคก็ดูงานสีสวยงามนะครับผมอ่าให้ body เป็นตัวเป็นสีดำตัว body เป็นสีดำที่เป็นสีดำตรงนี้คืออลูมิเนียมอลลอยนะครับผมซึ่งแข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยงามมากตัดกัน ดูมีความใสสะอาดและก็ความดุในตัวนะครับผม อ่านี่คงจะเป็นคอนเซปต์ของเขากับตัว Max ตัวนี้นะครับผม มอเตอร์ solenoid อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า reflector สองชั้นนะครับผมก็มีชั้นบนตรงนี้แล้วก็ชั้นล่างนะครับอ่าจะเป็น ชิปเนี่ยจะใช้เป็น Osmin ชิปนะครับหกบวกสองนะครับผม อ่าก็คือข้างบนน่าจะหกเม็ดข้างล่างน่าจะสองเป็น Laser high frequency ในตัวนะครับผม อ่าก็คือโอ้โหให้ Laser มาด้วยนะแล้วก็กำลังวัตต์โคตรโหดนะครับห้าสิบห้าทับหกสิบห้าวัตต์คือมาเต็มนะครับผมกับ จี ที อาร์ นะแล้วก็พัดลมตัวนี้อยู่นี่ครับ อืมพัดลมอยู่นี่แล้วก็มีตัว แผงกั้นแล้วก็เป็น ซิงค์ของเขานะครับ ครีบตัวนี้ก็เช่นเคยครับเขาจะมีตัวเขาจะทำเฉียงเข้าไปอย่างนี้เพื่อให้ดักลมให้มันกระจายออกอย่างนี้ นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ก็คือ ให้สเปคมาโหดจริงนะครับผม ว่าโอ้เดี๋ยวนี้ Bi-LED บอกเลยว่าโอ้มาแรงจริงครับ ทั้งด้านสเปคนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์วัสดุมาแรงมากแล้วก็ราคาด้วยนะครับผมต้องเรียนตามตรงนะฮะ กับตัวนี้ครับ เอ่อ GTR จี สามสิบห้า Max นะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์ที่ดูแล้วแบบโอ้โหแล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักนี่หนักใช้ได้เลยนะหนักๆเลยนะครับผม นี่ ให้ชิป ตัวแรงมาให้ Laser ด้วยนะครับมาเต็มจริงๆแล้วก็เป็น double reflector นะครับ reflection นะครับผมก็คือเป็นการ สะท้อนแสงแบบ double นั่นเองนะครับก็คือ <coughs> ถ้าเป็นยุค ก่อนหน้านี้ไบ bi-xenon เนี่ยก็คือจะใช้แค่ reflect แค่ชั้นเดียวนะครับ ก็คือใช้หลอด Xenon แทงเข้าไปแล้วก็ใช้ reflect ทั้งตัวเลยแต่คราวนี้ Bi-LED ก็คือมี reflect บน reflect ล่างด้วยนะครับดังนั้นก็เป็น double reflect นั่นเองนะครับผมก็คือสุดยอดมากๆเลย ก็คือได้ทั้ง duo chip duo chip ก็คือชั้นบนหกชั้นล่างสองนะครับผมแล้วก็มี double reflect อีกนะครับผมโอ้โหแล้วก็มี Laser อีกอะไรมันจะยัดอะไรมันได้เยอะขนาดนี้ครับกับโปรเจคเตอร์นะครับผม หนึ่งลูกอันนี้ผมพูดแค่เพียงหนึ่งลูกนะดังนั้นไอ้ที่ว่าเมื่อกี้คือถ้าคุณติดในรถยนต์ของคุณคุณจะได้แบบนั้นนะหนึ่งคู่นะครับผมอย่าเพิ่งงงนะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวนี้ครับ จี ที อาร์ G สามสิบห้า Max นะครับผมผมว่า ตอนนี้โปรเจคเตอร์ก็มีหลายรุ่นหลาย หลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับที่ทำออกมายอดเยี่ยมมากนะครับผมโอเค เช่นเคยครับสำหรับคนที่อยากจะสั่งของไปติดตั้งเองนะครับก็แจ้งรถแจ้งรุ่นรถที่จะทำมานะครับผมผมก็จะแนะนำว่ารถรุ่นนี้เนี่ยต้องไปโปรเจคเตอร์รุ่นนั้นรุ่นนี้แจ้งงบประมาณมาด้วยครับว่างบสักเท่าไหร่นะครับผมผมจะได้แนะนำว่า ไปตัวนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยติดตั้งได้ง่ายกว่าหรือว่าถ้าอยากอยากไปตัวนี้จริงๆติดตั้งยากหน่อยอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็ สำหรับคนที่อยากจะมาติดตั้งที่ร้านนะครับกติกาเดิม นัดล่วงหน้านะครับ หนึ่งถึงสอง วันหรือหนึ่งวันก็ได้แค่การนัดล่วงหน้าคือแค่แค่เช็คคิวตัวผมเองนะครับว่าผมว่างวันไหนนะครับแล้วก็มัดจำนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็เลือกวันที่จะมาติดตั้งได้เลยแจ้งรถแจ้งรุ่นมาด้วยนะครับผมผมจะได้แนะนำว่าเราไปตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าค่อยมาเลือกโปรเจคเตอร์หน้างานก็ได้ผมจะเปิดแสงให้ดูว่าชอบแสงตัวนี้ไหมชอบแสงตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมใน rate ราคาที่คุณต้องการนะครับผมอ่ะโอเคครับท้ายที่สุดก็ขอฝากด้วยนะครับเรื่องของ <laughs> อ่าช่วยกันอุดหนุนสินค้าจากผมด้วยครับเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับผมจะได้มีอ่างบประมาณในการนำโปรเจคเตอร์ high-end หรือคุณภาพสูงเนี่ยมารีวิวให้กันได้ชมเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยละกันนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ ขอพักไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาดูเรื่องของแสงนะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้เนี่ยจะขอ unbox เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าโปรเจคเตอร์เข้ามาเยอะมากครับมีเข้ามาเยอะมากจริงๆ บอกเลยว่า ทำรีวิวนี่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมากครับรีวิวแกะกล่องเนี่ยเหมือนดูง่ายนะแต่จริงๆมันก็เหนื่อยใช้พลังเยอะเหมือนกันแล้วรีวิวแสงเนี่ยเดี๋ยวนี้ผม test แบบ ถึงพริกถึงขิงตามคำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ test แบบจัดเต็มเลยจากนั้นใช้พลังเยอะมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนขออนุญาตไปพักแล้วครับสวัสดีครับ